สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่หนังหน้าโรง
นางน่ารัก
วันนี้ดิฉันพกมุกมาขนาดนี้เพราะว่าดิฉันคือไข่มุกแห่งอันดามันค่ะ เราจะได้สัมภาษณ์น้องบิวกินน้องพีพีแล้วก็พี่มีนผู้กำกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่อ่า
part สองนั่นเองค่ะ
สอง ก็คือเตรียมคำถามแบบ
อืมจริงจังเลย
ใช่ คือตอนแรกเตรียมคำถามไว้แสนกว่าข้อ
ใช
นาดาว่ให้ถาม
ครึ่งชั่วโมง
เออ
ก็เลยต้องตัดเหลือแปดข้อ
เหลือ อ่าประมาณ
เอ
เอ
อ
นั้นประมาณ
อ
บวกลบบวกลบ
นั้น
บวกลบแหละ ก็จริงๆแสนกว่าข้อกับแปดข้อก็ห่างกันไม่ได้เยอะนี่อืม
อืม จริงๆบิวกิ้นพีพีอ่ะพร้อมใจจะตอบนะ
ใช่ใช่ไม่พร้อมจะจะถาม
แต่เรา
มันคงไม่ดีเท่าไหร่
อ่านั่นแหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะได้ไปสัมภาษณ์น้องๆกันหลังจากที่ เอฟ หนึ่ง ปล่อยมาแล้ว
เออ
เออไปค่ะอ่าสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเมื่อวานบิวกิ้นกับพีพีได้ดู อี พี หนึ่งไปหรือยัง
ที่จริงได้ได้ดูกันก่อนหน้าเมื่อวานแล้วด้วยครับ ก็เป็นไงบ้างพี่พี่เป็นไงบ้างฮะ
แกงหนักมาก
พี่ พี่โกรธพี่มีนมาก และพี่ก็จำนามสกุลพี่มีนไว้แล้วด้วย เพราะว่าคือผิดตั้งแต่หัวคลิปยันท้ายคลิปเลย พี่โดนแกงพี่คือต้มโฮะดีๆนี่เอง มาจากภาคเหนือ อ่าอย่างน้องๆเนี่ยได้ดู อี พี หนึ่งไปแล้วใช่ไหมลูก ก็คืออยากรู้ว่าชอบฉากไหนที่สุดใน อี พี หนึ่ง
อ่า recap ให้ฟังหน่อยครับ
ชอบซีนที่เต๋กำลังจะลากับกับมะกับโกที่ใต้หอครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ part หนึ่งมาเต๋หรือกับโกเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทกันและเหมือนกับว่าโตด้วยกันมาอะไรเงี้ยรวมถึงมะที่เหมือนกับว่าเป็นแม่ที่เลี้ยงเลี้ยงลูกมาคนเดียวทั้งสองคนแล้วเหมือนกับว่าค่อนข้างผูกพันแล้ว เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจอะไรต่างๆของเต๋ในเต๋เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าแคร์มะมากก็คือ เหมือนเหมือนเขารักกันมากครับแล้วเหมือนพอซีนนี้มันเป็นซีนเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ตัวละครกำลังจะ เหมือนออกจากบ้านมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเหมือนกับว่าซีนเป็นซีนที่จากกันจริงๆอะไรเงี้ยผมว่า พอพอถ้าเกิดว่าเราตามเรื่องมาแล้วเราเห็นว่า เห็นว่าเขารักกันแค่ไหนมันเหมือนว่ามันใจหายนิดนึงว่าเออ ลูกคนนี้เหมือนกำลังจะโตขึ้นไปอีกอีกอีกวัยนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่ามันมันมันทัช
สำหรับพี่พี่ชอบซีนที่เป็นเอ่อในอควาเรียมครับที่จูบกัน
ชอบซีนเดียวกับแม่เลยรสมาก
อย่างภาคที่แล้วเนี้ยเขาเขาไปจูบกันที่ใต้น้ำเนาะภาคนี้ก็ใต้น้ำเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าคนละความรู้สึกแล้วอย่างภาคที่แล้วมันคือความความสับสนความที่เราไม่รู้ว่าเราทำสิ่งนี้แล้วมันจะถูกหรือเปล่า เราเลยหนีกันไปใต้น้ำเพื่อไปแสดงความรักต่อกัน แต่ตรงเนี้ยมันใต้น้ำเหมือนกัน แต่เป็นเป็นใต้น้ำที่ Public มันเป็นใต้น้ำที่ทุกๆคนอยู่ แล้วแล้วมันก็เป็นการจูบที่แบบเหมือนเราเปลี่ยนสถานะแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องปิดบังไม่ต้องอะไร
เป็นการ confirm ไม่ต้องปิดบังแล้ว
อ่ะถามพี่มีนบ้างดีกว่าพี่มีนนะฮะพี่มีนชอบซีนไหนที่สุดใน อี พี หนึ่ง
ตอนถ่ายอ่ะก็ไม่รู้ว่าซีนนี้จะชอบสุดหรอกมามามาชอบสุดตอนตอนตัดต่อคือซีนที่โอเอ๋วเขาคุยโทรศัพท์กับแม่ แล้วเขาก็เหมือนกับแบบว่าคิดกลับไป แบบถึงทะเลแล้วก็กลับมาที่ที่ตึกในเมืองอะไรประมาณนี้ฮะความเหงาอะไรประมาณนี้ตอนตัดต่อเราก็พยายามหาเพลงมาใส่ว่าเพลงไหนมันจะเหงาอะไรเงี้ยแล้วก็คิดได้ว่าเอ้ยมันจะมีเพลงของพีพีเองนี่แหละที่เป็นเพลงห่มผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าเพลงห่มผ้ามันแบบดนตรีมันยังมันมันมันรู้สึกว่าแบบดนตรีมันก็ป๊อปอะไรเงี้ยมันเลยแบบเอามาใส่ในซีนอาจจะแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยลองลองไปแบบให้พี่คนที่เขาทำสกอร์ฮะพี่โหน่งเขาเขาเขาลอง rearrange เพลงมาใหม่แล้วก็แบบว่าพอเอามาใส่ปุ๊บกลายเป็นแบบ โคตรเหงาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมันเข้ากับซีนมากก็เลยชอบมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนปล่อยเพิ่งปล่อยเพลงมาก่อนสัมภาษณ์ได้ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะสองชั่วโมงก็คือแบบเข้าไปฟังเพลงน้องก็คือเหงาจริง
เหงาจริง พี่มีรู้สึกกลัวไหมครับว่าจะมีกระแสว่าลายเส้นของแปลรักเปลี่ยนไปเนื่องจากเปลี่ยนผู้กำกับอะไรเงี้ยครับ
ก็ก็ก็กลัวแน่ๆฮะกลัวตั้งแต่กลัวตั้งแต่แรกกลัวตั้งแต่กลัวตั้งแต่ตอน part หนึ่งเขาเริ่ม on อะไรเงี้ยตอนแรกตอนแรกตอนรับงานไม่ได้กลัวเพราะว่าแบบยังไม่ได้เห็นว่าแบบบอสจะเอาไปทำยังไงเราอ่านแค่บทอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอพอเราได้เห็นเนื้อเนื้องานที่บอสเขาทำออกมาแล้วอุ๊ยเราก็ตกใจนิดนึงว่าโอ๊ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรอมันต่างจากจินตนาการของเราอะไรประมาณนี้เราก็เริ่มเห็นลายเส้นชัดเจนว่าอุ๊ยบอสเขาจัดเต็มมากนะกับ part หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วเราก็ทำเรื่องแรก <laughs> แล้วเราก็แบบว่าเราคงไม่สามารถที่จะบิดตัวแบบคือบอสเขาฝึกฝนฝีมือมามากจนจนมาถึงมาถึงจุดนี้ที่เขาทำแบบ วิจิตรการตาอะไรขนาดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยเหมือนกับแบบว่า ต้องต้องคิดเยอะมากว่าเราเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทำในทางที่ตัวเองคิดว่าถนัดสุดแล้วก็ชอบที่สุดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ยังกลัวอยู่ดีแหละอย่างเมื่อวานตอน on อี พี หนึ่งก็ ก็หนีจากโซเชียลอยู่เล็กน้อย <laughs> ไม่ได้แบบว่ากลัวกลัวโดนโดนเปรียบเทียบอยู่ประมาณนึงฮะ
อ่าแต่เท่าที่เราดูมันก็แบบ
ค่ะอื ม คือเอาจริงๆอ่ะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่มีตัวละครตัวไหนเปลี่ยนไปเลยมันก็คือยัง
เออ แค่เติบโตขึ้น
มันคือมันคือแปลรักที่เติบโตขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยอย่างพอมันเป็น
เออ
part สองปุ๊บอะตัวละครมันโตขึ้น เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าด้วยอายุที่เปลี่ยนไปของตัวละครมันน่าจะมีทัศนคติบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆทำการบ้านค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เราเห็นว่าจากจาก part หนึ่งข้ามมา part สองมันคือจากชีวิตมัธยมเข้ามาสู่ชีวิตมหาลัยเนาะมันสำหรับผมมันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของชีวิตเหมือนกันในการเลือกเลือกเส้นทางอาชีพหรือว่าเลือกเลือกสายอาชีพที่ที่เราอยากจะเรียนอะไรเงี้ยรวมถึงตัวละครก็มีจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างทั้งในเชิงของความสัมพันธ์ที่ว่า เริ่มเป็นแฟนกันหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพการเข้ามาอยู่ในสังคมที่เป็นความฝันของตัวละครมามันเหมือนเราต้องมานั่งลำดับใหม่ว่าจุดเริ่มต้นมันมันมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับและและในช่วงที่มันหายไปจากจากตอน อี พี หนึ่งมา part สองเนี่ยมันมันมันมีผ่านอะไรมาบ้างเหมือนเราก็ต้องมาคุยกับพี่มีนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเหมือนที่พี่มีนคิดมาแล้วมันจะไทม์ไลน์มันจะอยู่ตรงไหนแล้วมันผ่านอะไรบ้างแล้วมันกำลังจะไปเจออะไรมันส่งผลกับอะไรอะไรเงี้ย
มันยากตรงที่ว่า เหมือนในแต่ละ อี พี คือผ่านไปหนึ่งปีด้วย เพราะฉะนั้น gap หนึ่งปีที่ว่างตรงนั้นนะเราต้องไปทำการบ้านมาว่าที่จริงแล้วมันเป็นหนึ่งปีที่ดี หรือเป็นหนึ่งปีที่เกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งปีที่เราไปทำอะไรกันมาบ้าง แล้วก็เจออะไรมาบ้าง หรือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันต้องทำการบ้านทั้งหมดห้า อี พี ก็ห้าปี เราก็ต้องไปหาช่องว่างมาเติมให้ได้ ไม่งั้นมันก็เราก็จะเรียงลำดับความรู้สึกไม่ถูกอย่างเงี้ยครับ
งั้นต้องทำ side story เพิ่มแล้วล่ะครับทางนั้น
เออเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนที่แบบ
หายไป
side story ออกมาเราดีใจมากเลยอ่ะเพราะเราเหมือนได้เห็นชีวิตเขาในช่วงที่เรารู้สึกว่ามันเป็น
เออ
gap รอยต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมมันหายไป
ใช่แต่ว่าตอนที่ปล่อย side story ผลตอบรับดีมาก
gap ว่างที่ผ่านไปหกเดือนเนี้ยครับระหว่างหนึ่งกับสองเงี้ยแล้วพอมันมี side story มาพี่รู้สึกว่าคนคนยังคนยังแบบติดตามเราอยู่เลย คนยังให้แบบการตอบรับที่ดีอยู่เลย กับตัวละครโอเอ๋วที่ที่อยู่ภูเก็ตถึงถึงเวลามันจะผ่านมาแล้วหมายความว่าแต่คนก็ยังยังยังรักตัวละครนี้อยู่ แล้วก็ส่งมาถึงเนี่ย I promise you the moon ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราเราดีใจจริงๆที่แฟนๆแบบ support เรามากขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม ขอบคุณครับอ่ะของพี่ก่อนเลย
ในฐานะคนดูอะค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาคนดูจะดูซีรีส์หรือว่าจะดูแบบผลงาน
สื่อ
ของของบันเทิงอะไรสักอย่างมักจะเกิดการคาดหวังอะไรบางอย่างอะค่ะอยากรู้ว่าแบบในมุมมองของบิวกิ้นพีพีแล้วก็พี่มีนเองอะค่ะ
อืม
ในแปลรักเนี่ยจะ educate คนหรือว่าให้อะไรกับคนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำทำไมซีเรียสจังเลยไปดูในช่อง YouTube ไม่เห็นจะซีเรียสขนาดนี้เลย ทำไมไปดูในช่อง YouTube ก็เห็นเล่นตลกกันนู่นนี่นั่น
เออตลกตลกโปกฮา
แล้วทำไมดูในนี้มันเครียดจังเลยอ่ะ
ไม่ไม่คือคือนานๆจะได้คุยกับน้องเราก็ต้องนั่งคุยนั่ง
ใช่
อ๋อ
ถามอะไรที่มันแบบว่าได้สาระนิดนึง
อาจจะไม่ต้องใช้คำว่า educate ก็ได้
educate ก็ได้แบบ
ใช่ใช
อะไรเงี้ย
คนดูน่าจะได้อะไรบ้าง
่
ผมว่ามันเป็นก็เป็นธรรมชาตินักเขียนบทเนาะหมายความว่าเราเราเราเขียนบทไปเราก็อยากจะเล่าเรื่องที่เราอินหรือหรือบางอย่างเราไม่ได้เคยเกิดปัญหาอะไรในชีวิตแบบนั้นหรอกแต่เราแบบ รู้ว่ามันมีเราก็อยากจะถ่ายทอดสุดท้ายมันจะบ้งอะไรก็ได้นะไม่ไม่แน่ไม่ได้แน่ใจว่ามันจะดีทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าหมายความว่าเราก็เชื่อแบบเนี้ยเราอยากพูดแบบนี้เราก็ใส่ลงไปอะไรก็ถ้าคนดูเขา collect อะไรได้เราก็ดีใจอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเขาดูแล้วแค่สนุกผ่านๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราก็โอเคเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวัง
นั้นขอถามแบบจริงจังอีกหนึ่งคำถาม <laughs> คือ
จริงจัง
คือในตอนแปลรัก part หนึ่งอะค่ะ คือมันจะมีแบบ point ของการแบบยอมรับ ในเรื่องของความรักของ แอล จี บี ที คิว เลยอยากถามทั้งสามคนเลยว่า คิดว่าตอนเนี้ยในสังคมเราอะการยอมรับตรงเนี้ยมันมันถึงขั้นไหนแล้ว มันยอมรับกันได้จริงๆไหม
อืม
หรือว่ามันมีแค่ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อยากทราบแบบมุมมองแชร์กันอะไรอย่างงี้
มุมมองของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่าจริงๆเรื่องของการยอมรับ แอล จี บี ที คิว พลัส ในสังคมเอาในสังคมไทยแล้วกันผมว่า ผมว่ามันมีวิวัฒนาการของมันนะแล้วมันก็กำลัง เคลื่อนเคลื่อนที่ไปในทางที่ดี ควรจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ ควรจะมีเรื่องของการสมรสเท่าเทียมหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ควรหยุด
อืม
concern กับเรื่องนี้มันมันดีขึ้นแล้วแต่มันยังดีขึ้นได้อีก
ถ้าสำหรับพีนะครับพีพีไม่แน่ใจกันไม่ไม่ชัวร์เลยว่าตอนนี้ในสังคมเราเรายอมรับกันถึงตรงไหนหรือเราไปถึงขั้นไหนแล้วแต่สำหรับมุมมองพีการที่เราจะรักใครคนหนึ่งหรือเราการที่เราแบบ จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครคนหนึ่งมัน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 เป็นเรื่องของความรู้สึกมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพศมันเป็นเรื่องของ ทุกคนนะครับหมายความว่าทุกคนสามารถรู้สึกอะไรต่อกันก็ได้ทุกคนสามารถ รู้สึกกับใครก็ได้แล้วก็ที่จริงกับสิ่งไหนก็ได้ด้วยซ้ำมันไม่มีกำแพงสำหรับเรื่องนี้เลยในเรื่องของความรู้สึกพี่มองว่าใครใครจะรักใครก็ได้นี่มันก็แค่นี้ครับพี่รู้สึกมันเป็นเรื่อง แค่นี้เลย
ถ้าถ้าถ้าเอาแบบอุดมคติว่าแบบยอมรับเลยจริงๆผมว่าก็ยังไม่ถึงหรอกแต่จริงๆแล้วอืมแต่ว่าก็ก็เหมือนที่บิวกินพูดเชื่อแบบนั้นเหมือนกันรู้สึกว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆยอมรับได้มากขึ้นแล้วผมว่าเดี๋ยวเด็กเหล่านี้โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วเขาก็จะแบบสร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในในสังคมไทยได้มากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ก็ก็เห็นไปในทางทิศทางที่ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากถามพี่มีนว่าเมื่อคืนอ่ะ พอดู อี พี หนึ่งเสร็จไปแล้วอ่ะคนแบบตีกันใหญ่มากโดยเฉพาะคนในช่องเรา <laughs> ก็ตีกันอย่างเติ้ลเนี้ยตอนแรกใส่เสื้อเต๋
เฮ้ย
เติ้ลก็ไปเปลี่ยนใส่เสื้อโอเอ๋วเลยเพราะว่าเติ้ลอยู่ทีมโอเอ๋วแล้วก็จะมีคนบางคนอยู่เป็นทีมเต๋อะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่มีนช่วยอธิบายแบบ สิ่งต่างๆเหล่านี้
ใช่
ความตั้งใจคือทำให้ตัวละครทั้งสองตัวต่างคนมีเหตุผล ที่ที่มันแข็งแรงทั้งสองคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีใครต้องการจะทำร้ายใครอะไรเงี้ยฮะมันเป็นแค่ว่าแบบเรื่องอุปสรรคอย่างอื่นภายนอกเข้ามารุมเรามากกว่า part สองกำลังจะพูดเรื่องนี้ว่าโอเคเขารักกันแหละเราเชื่อว่าเขารักกันมากๆแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวถ้ามันมีเรื่องทางเลือกทางในชีวิตเข้ามาเกี่ยว เรื่องสังคมใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวว่าแล้วมันจะทำให้ความรักของเขาแบบโดนผลกระทบอย่างไรอยากพยายามที่จะให้คนดูเข้าใจตัวละครทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยในความตั้งใจตั้งต้นก็เลยไม่ได้แปลกใจถ้าสมมติว่าบางคนจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเปลี่ยนมาอินกับโอเอ๋วจังหรือหรือคนที่เคยแบบอยู่ทีมโอเอ๋วจะไปทีมเตะอันเนี้ยรู้สึกโอเครู้สึกโอเคมากก็ประสบความสำเร็จในการทำให้คนดูเข้าใจทั้งสองตัวเลยฮะ
ครับแล้วถ้าเป็นส่วนตัวมากๆอะครับมี
อืม
bias ทีมไหนไหมครับ ถ้าต้องเลือก
ก็ต้องโอเอ๋วอยู่แล้ว <laughs>
อะไรนะครับ <laughs>
ดูเสื้อก็รู้แล้วมะ
ใช่
ดูเสื้อก็รู้แล้วมะ
ไม่อีพีหนึ่งอ่ะ
ก็คือทีมโอเอ๋ว
อี พี หนึ่งผมจะทีมโอเอ๋วแต่ อี พี สองอ่ะ ก็เหมือนแบบปันใจไปทีมเต๋แล้วแต่ อี พี
อื
แล้วแต่ประเด็นที่เล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม
เออเออ
ต้องคอยติดตามจริงๆอยากถามน้องๆมากเลยอะว่าแบบมี bias ไหม
จริงๆผมผมเข้าใจตัวละครทั้งสองตัวนะหมายถึงพอวันที่เรามา read through กันหรือว่าเรามาทำความเข้าใจ เหตุผลของการกระทำของของทั้งสองตัวละครอะไรเงี้ยผมว่า แต่ละคนมัน มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนมีความต้องการมีความสุขมี เหตุผลของตัวเองแต่ถ้าเป็นผมนะส่วนตัว ผมก็คง ก็คงต้องเลือกเต๋แหละครับเพราะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคือพูดยังไงอะเราเราเข้าใจนะในในเรื่องของเชิงของความอ่อนไหวทางอารมณ์ความเหงาหรือว่าความอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าถ้าตาม
อืม
logic ผมผมจะรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสเราเราต้องทำถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่ดีเราควรทำเพราะว่า บางที บางอย่างมันไปแล้วมันไปเลยเราควรจะทำ มันให้ดีที่สุดตรงนี้อะครับ
อืม
<laughs> โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยผมลุกดีกว่า
พวกเราไปตีกันต่อไม่เป็นไรครับ ตอนนี้พวกเราก็ยังตีกันไม่จบอยู่เรื่องนี้ว่าใครทีมใครอะไรครับโอเคคำถามต่อไปนะครับเวลาคนดูอ่ะบางคนก็จะอินแบบอินมากๆแล้วก็แยกไม่ออกว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือซีรีส์อะไรครับคืออยากถามในมุมมองของนักแสดงว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ่า
เพราะบางคนชอบพูดว่าเนี่ยในจอคือบิวกิ้นพีพีอย่างเงี้ย
อืม เรานี่แหละชอบพูดเออ
คือเราเนี่ยแหละ
ก็พี่พูดไงเออ พี่อะพูดดูอยู่นะดูทุกอันเลย
ผมก็ดูใช่
เออ
มีพี่หวานเจี๊ยบไปด้วย
ใช่ ก็รู้สึกดีใจครับที่เหมือนว่าคนเขา support เราทั้งทั้งในซีรีส์ด้วยแล้ว รวมมาถึง support เราในชีวิตจริงด้วยหมายถึงการที่เป็นบิวกิ้นพีพีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ที่จริงดีใจนะไม่ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเหมือนเหมือนเราดีใจด้วยแหละที่เรา แสดงจนคนเขาเชื่อได้ว่าแบบ ความสัมพันธ์มันมันมันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่าจริงๆมันคาบเกี่ยวกันด้วยแหละเพราะว่าจริงๆเวลาเวลาเราเป็นนักแสดงแล้วเราเข้าไปเป็นเป็นตัวละครในเรื่องมันเหมือนการที่เราเอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวละครเข้าใจตัวละครไปอยู่ใน condition ของตัวละคร มันก็คือตัวเรานั่นแหละมันมันคือส่วนหนึ่งของตัวเรานั่นแหละมันคือวิธีการแสดงของตัวเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นภาพที่คนเห็นในมุมมุมหนึ่งถ้าเกิดว่า เขาเห็นเราในมุมนั้นอ่ะมันก็ไม่แปลกที่เขาจะโยงสิ่งสิ่งนั้นออกมาเห็นเห็นเราในอีกมุมหนึ่งด้วยในชีวิตจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับโอเค
ได้ค่ะ
ไม่มีคำถามตลกตลกเลยงี้เหรอวันนี้
เนี่ยไม่เห็นมีตลกเลยเลย
อะไรนะ
เวลามันมี
ไม่มีคำถาม
ไม่ก็
น้อย
ตลกตลกเลยฮะ
เวลามีน้อยอ่ะมันไม่ได้เล่นมุกเลยอ่ะ
ขอมุกนึงขอมุกนึง
ขอเอา
โอ้
ขอมุกนึง
กดดันเลยทำไงวะเนี่ย
นี่มีมีหลายมุกเลยเนี่ยที่คอเห็นไหมลูก
เนี่ยมีมุก
ไม่ให้ทั้งเส้นได้เลยนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนภูเก็ตจริงจริงป้าตอนเนี้ย
ที่จริงตอนกลับไป Side Story อะรู้สึก Impact มากเลยนะกับซีนทุกซีนที่เล่นเลยอะรู้สึกว่าเนี่ยคือคือการที่จะได้อยู่ภูเก็ตสุดท้ายจริงๆเหมือนเหมือนที่จริงแล้วมัน มันเป็นเพราะว่ามันเป็นการบินกลับไปถ่ายทำด้วยอะทำให้พอเรากลับไปถ่ายทำเราไปเจอสถานที่เดิมๆที่เราเคยไปอย่างเงี้ยเรายิ่งมันยิ่งรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยเราเราเคยมาถ่ายตรงนี้นะมันมีความทรงจำที่ดีอยู่แล้วพอเราได้กลับไปที่เดิมเราเราแล้วเราได้ express อารมณ์ออกมาว่าเนี่ยคือวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ภูเก็ตแล้วเราต้องบินกลับภูเก็ตจริงๆนะจากการถ่ายทำเนี่ยมันมันเราก็รู้สึกนะครับว่าตัวเองเป็นเป็นคนภูเก็ตนะตอนนั้นเลย
จริงๆคล้ายๆกันเลยครับผมตอนตอนที่เราไปถ่ายภูเก็ตครั้งแรกอะเราอาจจะยังยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเรารู้สึกเหมือนเราเราตื่นเต้นที่เราได้ไปเราเหมือนว่าเฮ้ยลงมาจากสนามบินขึ้นรถตู้แล้วก็แบบเฮ้ยมองทางที่นี่มีอะไรบ้างของของผมนี่จะรู้สึกก่อนที่จะถ่าย Side Story คือคือครั้งที่ อ่าไปถ่าย part สองเนี่ยมันจะมีไปฉลับถ่ายที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยตอนที่เรากลับไปแล้วเหมือน เหมือนเราได้ ไปในที่ที่เราเคยถ่ายมาตอน part หนึ่งอะเรารู้สึกเหมือน
เหมือนได้กลับบ้านเนาะ
เหมือนเรากลับบ้านอะเหมือนเหมือนเราเราลงมาจากรถตู้แล้วเราก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับที่นี่แต่เรากำลังรู้สึกว่าเออเราเราอยากกลับมา แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกอยากมาแบบที่ว่า ไม่เคยมาแล้วตื่นเต้นกลับมาแต่มันเหมือนกับว่าเราเรารู้สึกเรารู้สึกดีตรงที่มันเหมือนเฮ้ยเราได้กลับมาที่นี่อีกครั้งที่เป็นที่ที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งยิ่งเป็นตอน Side Story มันเหมือนที่พีพีบอกเลยพอเราไป ได้ไปในแต่ละที่ที่เราเคยไปแล้วเหมือนกับว่า ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละที่อย่างเช่นอ่ะหาดมันปิดไปแล้วอ่าฟูหนานเหล่าซือมันปิดกลายเป็นบ้านคนไปแล้วมัน มันใจหายแล้วมันมัน มันช่วยผมเหมือนกันนะมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวละครเติบโตแล้วทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วจริงๆอ่ะเรากำลัง เรากำลังไปข้างหน้าแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะส่งต่อเข้า part สองอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะพี่มีน
พี่มีนพี่มีน
พี่มีนครับอีกปอีกสี่ อี พี อ่ะอีกสี่ อี พี ต่อจากนี้ อยากให้แบบว่าพูดกับคนดูหน่อยครับแบบฝากคนดูที่กำลังรอดูสี่ อี พี ต่อจากนี้ครับผม
ก็แต่ละ อี พี ผมตั้งใจให้มันแบบรสชาติไม่เหมือนกันเลยสัก อี พี เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าแต่ละ อี พี จะเป็นยังไงบ้าง
แล้วอย่าง อี พี นี้รสชาติอะไรครับ อี พี แรกเนี่ย
อันนี้ rom-com
ลอมคอม
ลอมคอม
ไม่ลอมนะดราม่านะ
ไม่ลอมนะ เอาอะไรมาลอมมานั่งร้องไห้ขนาดนั้นน่ะ
ลอมคอม
นี่สรุป อี พี หน้า thriller นะมีผีออกมา
เอ้ย เอ้ยแต่มี อี พี แต่มี อี พี ที่ตัดแบบ thriller อยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ part สอง อี พี หนึ่งก็ on ไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วบน LINE ที วี นะครับ แล้วก็อย่างวันนี้เลยก็เพิ่งมีปล่อยเพลงปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วสำหรับเพลงห่มผ้านะครับ แล้วก็มีรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วก็ปล่อยไปแล้ว แล้วก็ฝากถึง part นี้หน่อย
ก็จริงๆจริงๆผมชอบคำถามแรกมากเลยตอนแรกที่พี่ถามพี่มีนว่าจริงๆแล้วหมายความว่าการที่เหมือน อ่ามาทำแปลรัก part สองมันจะทำให้ลายเส้นของเรื่องเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆผมผมคิดว่ามันเป็นข้อดีของของ part สองด้วยซ้ำมันมัน อ่าใน marketing มันคือ differentiation นะครับมันมันคือความต่างของการทำงานอ่ะมันคือผมว่า ผู้กำกับแต่ละคนเขามีศิลปะในการเล่าเรื่องไม่เหมือนกันมีประเด็นที่อยากจะเล่าไม่เหมือนกันแล้วผมเชื่อว่า ข้อดีของการ เปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็การเปลี่ยนทีมงานผมว่ามันคือความใหม่ของ ของตัวละครความใหม่ของของของ background หรืออะไรต่างๆที่ที่มันจะ lead มาสู่อันเนี้ยผมว่าคนดูน่าจะได้เห็นอะไรที่มันใหม่และใหม่ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยอย่าง อี พี หนึ่งเนี่ยผมก็ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ใหม่มากทุกๆอย่างเลยส่วน อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่เนี่ยพอพี่มีนเขาเลือกที่จะเล่าเป็นปีละ อี พี เนี่ยผมผมคิดว่าความต่างมันจะค่อนข้างชัดแล้วก็หมายถึงเล่าแบบนี้มันมันจะได้มันเราจะรู้สึกไปอีกแบบนึงมันจะดีอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนลองดู เต๋และโอเอ๋วในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เติบโตขึ้นครับผม
แล้วก็สำหรับ Interfan นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ Vimeo นะครับ Channel เอ่อของ I Promise You the Moon นะครับ แล้วก็ฝากเอ่อแปลรักฉันด้วยใจเธอ
Documentary
The Documentary ด้วยครับทุกวันเสาร์
ใช่แล้ว
เลิศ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 ก็คือคอนเทนต์แปลรักก็คือสามารถดูได้ยาวๆ
ใช
ส่รุปคือมีห้า อี พี เหรอคะพี่มีค่ะ
ห้า อี พี ครับห้า อี พี
โอ้ย
อยากอยากให้มีกี่ อี พี ครับ
อยากให้มีสักแบบห้าสิบเหมือนแบบหนังเหมือนซีรีส์จีนอะ
<laughs> แบบยาว
แบบตอนจบคือบิวกิ้น พีพีคือแบบอายุประมาณแบบคือไปอีกถ่ายไปอีกสามปีข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะนาดาวเขาถ่ายกันนานอยู่แล้วไงเขาทำงานกันนาน
ๆเออ
ห้าสิบเลยนะ ห้าสิบ อี พี นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ขอบคุณมากทุกคนค่ะพี่มีขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณบิวกิ้นพีพีด้วยวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ลูก
ภาพแรกที่อาจจะยังไม่ได้ record นะ แต่ว่าพีพีนั่งลงแล้วคือแบบ oh my god
สวัสดี
เออ
queen
ชอบที่น้องบอกว่าไม่เห็นตลกเลยอะทำไมในใน YouTube ตลกแต่ทำไมมาถามอะไรซีเรียส
เออ นั่งดูอยู่นะ <laughs> นั่งดูอยู่นะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่พอใจในคำตอบนะ
อืม
เออ
คำตอบหลายๆคำตอบอย่างเงี้ยก็พอใจเออ
มันเลิศ
ใช่
แล้วก็ได้คำถามที่ไม่ได้เตรียมมาแต่ได้ถามก็ก็ดีใจ
อ่ะนั่นแหละคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทุกคนชื่นชอบ
อืม ใช่
ได้ฟังคำถามคำตอบจากน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะทุกวันเสาร์ในส่วนของ
อืม
อืม
แปลรัก Documentary
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม reaction ผ่านหนังหน้าโรงในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube
แล้วก็ช่อง YouTube
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีค่ะ